สาสิกิสาเตนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมีติ ยันตุนิมิตัง อวมังคลัญจโยจามนาโกสตุนาสสะโตปะปะกะโหตุสุปินัง อปันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยาตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโกสตุนาสสะโตปะปะกะโหตุสุปินังอปันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยาตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโกสกุณาสสะโตปะปะกะโหตุสุปินังอปันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ สักตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหุตตมนังธรรมเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปสเมตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังภาหุนายยังสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวุปสเมตุเต นัตถิเม สรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังคาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังยากิจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุตุรัตนังพุทธสมังนาทิตสมาโสติภวันตุเตยากิจิรัตนังโลเกวิสติวิวิ สัพพุทธรัตนังธัมมสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยากินจิรัตนังโลเกวิสติวิวิทังพุทธรัตนังสังฆสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเต
นะโมตะไว้เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ มีพระอุปัชฌาย์เป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย